การยึดการครอบครองมันเป็นของหนักหนักหน่วงมากนะใจดวงนี้ไม่ว่าจะไปรักก็ตามไปโกรธก็ตามล้วนเป็นพิษต่อจิตต่อใจด้วยกันทันงนั้นคุณอาจจะหลงคิดว่าโชคชะตาทำ้ายคุณแต่เปล่าเลยความคิดของคุณตังหากที่ทำ้ายตัวเองจงมีสติอย่าให้ความคิดมันหลอกเอา มันหลอกเราได้เมื่อไรใจเราก็ทุกเมื่อนั้นปัญญาคือความฉลาดรักษาใจไม่ให้ทุกข์เฝ้ามองใจตนเองเป็นผู้ระมัดร,ระวังเหตุเป็นผู้รักษาใจตนเองอยู่เสมอให้มันฝึกฝนสอนจิตสอนใจของตนเองด้วยหลักสามอย่างนั่นก็คือศีลส,สมาธิปัญญา เราจะทำสามอย่างนี้ให้บริบูรณ์ได้ก็ต้องอาศัยสติมีสติอยู่กับลมหายใจหากมีสติอยู่กับลมหายใจใจก็จะไม่ไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งมโนกรรมจึงไม่ปรากฏใจคือหลักใจหากระงับที่ใจได้ก็ระงับได้ทั้งหมด